โอ้ สวัสดีครับแม่แน่นอนครับผมพลากุ้งมาเจนต้าครับผมเจอหน้าผมแบบนี้ครับและชุดแบบนี้ครับสนามฟุตบอลแบบนี้เด็กเตะบอลกากๆแบบนี้ครับตอนนี้รายการของเรานั้นโอ้โหคนพูดถึงกันเหลือเกินครับใครๆก็ดูดูกันทุกหัวระแหงแล้วนะจ๊ะใครไม่ดูนี่ขอบอกว่าเชยมากๆเลยนะครับผมรายการของเรามีชื่อว่ายูโร่ป่วนกวนสนาม สุดยอดครับผมวันนี้ครับวันนี้พลากุ้งมาในรูปแบบใหม่ครับวันนี้ผมไม่ได้มาเป็นพิธีกรนะคุณผู้ชมครับผมมาเป็นครูฝึกสอนฟุตบอลครับ เด็กๆนี่ นี่คือนักเรียนของผมครับ การจะเตะฟุตบอลเนี่ยมันต้องเริ่มด้วยพื้นฐานที่ดีผมจะไม่ยอมปล่อยให้เยาวชนของเราเนี่ยมีพื้นฐานที่แย่ๆเติบโตขึ้นไปครับ แล้วเมื่อไหร่บอลไทยจะไปบอลโลกครับผมใช่ไหมฮะ มีคนเคยบอกว่าถ้าบอลไทยไปบอลโลกบอลประเทศอื่นก็ไปบอลจักรวาล อันนี้ผมยอมไม่ได้ครับดูสิครับ แต่งตัวอะไรกันเนี่ย ฟุตบอลมันต้องมีชุดที่มันดีเออกางเกงที่มันเข้าท่าเข้าทางนี่เอาเสื้อออกงี้ไม่ได้เอาเสื้อยัดเข้าไปเอาเสื้อยัดเลย เชือกเชือกเนี่ยผูกให้มัน ผูกดีๆเงื่อนพี่รอดเคยเรียนไหมเนี่ยลูกเสือเคยเรียนไหม ผูกเงื่อนตายผูกเงื่อนตายผูกผูกแล้วถุงเท้าเอ้ยมันตึงๆเนี่ยเออ นี่นี่นี่ ซ้อมหนักใช่ไหมดีมากเลยดีดูตัวอย่างเพื่อนไว้เตะจนรองเท้าขาดมุมานะฝึกซ้อมเห็นไหมเนี่ยรองเท้าใหม่อย่างนี้ วันนี้จะมีนักเรียนใหม่มาเรียนกับเราด้วยเนี่ยเออเผื่อเขามาเห็นเนี่ยเขาแบบแต่งตัวมาดีพวกเราเราแย่เลยดิอะไรฮะ
เดี๋ยวนี้ได้ไหมคะ
มาทำอะไร
มาเรียนเตะบอลค่ะ
มาเรียนเตะฟุตบอล
ใช่ค่ะ
ดูตัวอย่างเพื่อนไว้เลยนี่ถูกระเบียบนี่เออนี่ลายทหารนี่เห็นไหมสั้นๆได้เตะยกขายกแข้งถนัดท่านี่เออดูเนี่ยเกาะอกเนี่ยเหงื่อไม่เปื้อนนี่อย่างนี้เหงื่อโหก็จะโหวิ่งลำบากด้วยติดโครงติดแขนฝ่ายลงข้างดึงอย่างนี้ดึงไม่ได้ไงไม่มีอะไรเลยเห็นไหมโอ้ สุดยอดเลยถูกต้องเลยถูกต้องที่สุดแล้วดูตัวอย่างเพื่อนไว้เลยโห
ค่ะ
ชื่ออะไรครับ
แคทค่ะ
On a Monday, I am waiting. Tuesday, I am fading. And by Wednesday, I can't sleep.
น้องแคท
ใช่ค่ะ
โอ้แต่งตัวอย่างนี้มาเล่นฟุตบอล
ค่ะ
เป็นตัวอย่างที่ดีแก่เยาวชนครับนี่พวกเราดูไว้ เอา เฮ้ยไปไม่บอกโอ้โห
หายกันไปหมดค่ะ
น้องแคทเชียร์บอลอยู่ทีมอะไรครับ
Army United เอฟ ซี ค่ะ
ทีมอาม่ายูไนเต็ดนะครับเล่นอยู่ที่จีนไห
ไม่ใช่
อาร์มี่
อาร์มี่ยูไนเต็ดค่ะ อยู่สนามกองทัพบกค่ะวิภาวด
อ๋อเป็นเป็นทีมของกองทัพบก
ี ใช่ค่ะ
หรือทหารบกนั่นเอง
ใช่ค่ะ
ดูแล้วหน้าประดับยศเหลือเกินนะครับผมนี่
จะติดตรงไหนดีล่ะพี่
โอ้โหทุกตรงเลย
แล้ว
ถ้ารู้ว่าทหารชุดแบบนี้นะฮะ
<laughs>
ผมไม่เรียนรอดอหรอกสมัครเลยจับเลยสมัครเลย
ไม่สมัยก็เจอแคทเหมือนกันนะ แคทก็ตามไปที่รอดอเหมือนกัน
เรียนรอดอเหรอครับ
ไม่ค่ะ ไปตามรับสมัครเด็กเข้าสมาชิก
อ๋อโอ้
ทำทุกอย่างอะเอางั้นดีกว่าพี่
แหมพูดถึงเรื่องทหารมาครับน้องแคทรู้ไหมครับว่าเวลาแต่งงานเนี่ยนะครับ
ค่ะ
สาวๆน้องแคทเนี่ยถึงวันแต่งงานปุ๊บเวลาที่ต้องแต่งตัวเข้าเรือนหอเนี่ยรู้ไหมครับว่าใส่ชุดไหนดีที่สุด
ไม่ต้องใส่ละกัน
เอาเป็นว่าวันนี้วันนี้น้องแคทอยู่กับอยู่กับภาคกุ้งตลอดรายการแน่นอนนะจ๊ะโหสุดยอดเลยน่ารักมากๆเลยครับตัวอย่างของรายการของเรานี้มีอะไรกันบ้างไปดูกันเลย
ค่ะ
ยูโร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 
เฮ้ยจ๋อง เอ็งรู้ไหมวะว่าประตูฟุตบอลเนี่ยมันเป็นรูปอะไร
ก็มีแต่สี่เหลี่ยมไงพี่
ไม่จริงมั้งเวลาดูบอลเนี่ย คนพากย์เขาพากย์นะเว้ย โอ้โหยิงเสียบสามเหลี่ยมไปแล้วครับ สวยงามมาก ไม่เห็นมีใครบอกว่ายิงเสียบสี่เหลี่ยมเลย
น้องแคทจ๋าวันนี้เนี่ยพี่ภาคกุ้งมาในรูปแบบของครูสอนบอลฉะนั้นเดี๋ยวนี้จะสอนเรื่องเทคนิค basic ต่างๆของฟุตบอลโอเคไหมจ๊ะ
โอเค
อ่าเดี๋ยวเราเริ่มต้นกันด้วยอันแรกเลยดีกว่าที่นักบอลเวลาที่เขาส่งบอลมาเนี่ยเวลาที่นักบอลจะต้องรับบอลจากเพื่อนเนี่ย
ค่ะ
เขาจะต้องมีการ เขาเรียกว่าเรื่องของการแปลอ่า basic ของการแปลเลยเนี่ยอันดับแรกเลยคือเราต้องมีเรื่องของชาวต่างชาติก่อน Hey you อ่า Hi
อ่าโอไฮโอโกไซมัสโมเมนาไซกามาเซ
อันนี้เขาบอกว่ายินดีที่รู้จักแล้วก็อยากที่จะมารายการนี้มานานแล้วเคยเห็นแต่ในทีวีนี่มาจากญี่ปุ่นเลยนะอ๋อให้
อ้าว
ฮะ
อ้าว
อ๋อเอาให้ไหมเฮ้ย เดี๋ยวสิ
พี่
อันนี้เขาก็เอา ซาโย
さよなら
นารา โดเรมอนคือโนบิตะคือซุเนโอคือ อ่ะหมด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 สิหมดแล้วกลับเลยการแปลเนี่ยอ่าคือคือลูกอยู่ตรงนี้ใช่ไหมแล้วก็
ค่ะ
ปึ๊บ ไหน
เอาลูกมาค่ะ
ไหนลอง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  เราสองคนทำมันก็ไม่ใช่ลูกแปลเพราะว่าอันเนี้ยพ่อแปลมีแม่แปลขาดลูกแปล ไป ลูกแปล โอ้โห โอเคโอเคโอ้ยน้องเขาหน้าเขินนะผมคิดจริงเลยโอเคนะฮะช่วงต่อไปของรายการดีกว่าครับช่วงอะไรจ๊ะ
เจาะเกราะนักเตะค่ะ
ไปดูกันเลย อ่ามองนะครับมองนะครับจะเปิดให้นะครับ เฮ้ย อีกทีอีกทีอีกทีให้โดนเลยนะคันนี้นะ นี่เปิดแม่นมากเลยนะเนี่ย เฮ้ยอะไรอ่ะโหยังไม่ได้อีกอะตั้งนานแล้วเนี่ยอะไรอะไรเนี่ยอะไร
โค้ชไปหม่งเลยเดี๋ยวผมเตะให้
จะเตะใช่ไหม
เตะบอลเนี่ย
เออ
ให้โค้ชหม่ง
โอเค เฮ้ยเดี๋ยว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 เชียร์บอลอะไรกันเนี่ยเชียร์อะไรตะกี้มีอะไรอะไรวะด้วยเหรอ เฮ้ยต้องเชียร์มันแบบเรียบร้อยเชียร์สวยงามนี่มันด่าอะไรนักบอลเล่นไม่พอใจอะไรก็ด่าด่าด่าแล้วเขาจะมีกำลังใจเล่นไหมเนี่ย
ถูกค่ะ
เออนี่ดูวิธีการเชียร์ดูวิธีการเชียร์นี่นั่งปุ๊บอัพ เฮ้ย อะไรอะ ส่งดิส่งส่งดิโอ้โห ดูดูเลี้ยงโอ้โห เฮ้ยเล่นที่บ้านปะ เฮ้ยใครเกิดเป็นลูกเป็นหลานนะ อะไรโกโก้นี่เปิดเพื่อนเลยอะไรอะไรโอ้โห
ฮัลโหลสวัสดีค่ะคือพอดีแรงกว่าเขาอีกอะค่ะ
อะอะไร ไม่แรง
แรงกว่าเยอะเลย
นี่ดูแถวบ้านนี่นี่ถือว่าเบานะแถวบ้านนี่ลงลงลงแล้วนะ
อันนี้ขั้นสุดเลยอะค่ะพี่
อ๋อเหรอ
ค่ะ
อ๋ออย่างนี้
อันนี้มาทางของกองทัพหนูเลยอะค่ะพี่เออ
อ๋ออย่างนี้ไม่เอานะอย่างนี้ไม่เอานะไม่เอานะผู้ชมอย่างนี้ไม่เอานะครับอย่าอย่าเชียร์อย่างนี้เอ้ยผมตัวอย่างไม่ดีอย่าอย่าอย่าเลียนแบบเนาะ
ค่ะ ถูกค่ะ
เออ ถ้าพูดถึงกองเชียร์ นี่ก็เป็นกองเชียร์นี่
ถูกค่ะ
มีท่าเชียร์ประจำทีมไหม
เชียร์กันยังไงใช่ไหม
เออเชียร์กันยังไงลาก
ลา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 
เนี่ยดูจากการเชียร์เนี่ยดูแบบเชียร์ตัวเก่งอ่ะการเชียร์เนี่ยนะครับมันต้องเชียร์ให้ครบทั้งทีม
ค่ะ
ไม่งั้นนักบอลจะมีอาการน้อยใจเนี่ยสมมตินี่เป็นทีมเดียวกัน
ค่ะ อืม
อ่ะลองทุกคนลองร้องลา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 พร้อมกันนะเดี๋ยวผมจะเชียร์ให้ดูว่าเชียร์ยังไงทั่วถึงพร้อมหนึ่งสองสามเอ้า
ลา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 
อามีอยู่ในเต็ดลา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  อามีอยู่ในเต็ด ลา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  อามีอยู่ในเต็ด ลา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 อามี
หยุดหยุดหยุด หยุดหยุดค่ะพี่
อะไรฮะ
อันนี้มันทั่วถึงตรงไหนอะ เดี๋ยวก่อน
พี่ทั่วถึงไหมพี่เริ่มจากหัวก่อน
พี่เดี๋ยวก่อน
ลงมาไหล่แล้วมาเอว
เดี๋ยวก่อนอันเนี้ยเหมือนเสาอยู่ในพัดพงเลยค่ะพี่
อ๋อเหมือนพี่รูดรูดเสา
<laughs> มันหนูเป็นเสาอยู่ในพัดพงเลย
พี่ทั่วถึงไหมพี่เริ่มจากหัวมาไหล่แล้วมาเอวเมื่อกี้พี่ลงขาทั่วถึงไหม
มา มาถึงค่ะทั่วเลยหนูเป็นเสาอยู่พัดพงเลยเมื่อกี้
อืม อ้าว อ๋อน้อยใจน้อยใจมาน้อยใจน้อยใจมาน้อยใจมา
มาขอคัน
น้อยใจมาฮะอะไรนะ
ขอลงเล่น
จะลูกคนนี้ แคท พี่ไม่ดีตรงไหนอ่ะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ไปดูของจริงดีกว่าว่ากองเชียร์เขาเชียร์กันยังไงครับคุณผู้ชมครับในช่วงนี้ครับช่วงยกกลองมาเชียร์ เฮ้ยอีกแล้วโอ้ย
ถ้าเลือกก็จะไปดูกับริเบลลี่ค่ะเพราะว่าจะได้สร้างความน่ากลัวถึงขีดสุด
ไม่เลือกค่ะน่ากลัว ถ้าต้องเลือกไปดูหนังผีนะคะจะเลือกเตเวสเพราะว่าทรงผมค่ะทรงผมน่ากลัวดีค่ะน่ากลัวมาก
ถ้าเกิดจะไปดูหนังผีจะไปดูหนังผีกับใครไม่ดูเลยได้ไหมเพราะว่าไม่ชอบดูหนังผี
ไม่เลือกสักคนเลย
ไม่เลือกเหมือนกัน
ไม่รู้จักอ่ะหน้าตาน่ากลัว
คือแค่หันไปข้างๆก็เหมือนอยู่แล้วอะดูคนเดียวดีกว่าค่ะ
เลือกไปดูกับรีเบอรี่ค่ะเพราะว่าหน้าตาดูน่ากลัวกว่าถ้าไปดูด้วยก็น่า น่าจะสะพรึง
จะเลือกกับไปกับเตเวสค่ะเพราะว่าฟันสวยกว่าค่ะค่ะอีกคนนึงน่ากลัวกว่าค่ะแล้วก็มีเลือดที่หัวด้วยค่ะ
ถ้าเป็นใกล้ๆขอเลือกลิเบลลี่ดีกว่าค่ะเพราะว่าคิดว่าแบบหน้าเขาน่าจะหลอนได้ใจสมกับที่เราไปดูหนังผีแล้วก็เต็มที่ไปเลยดีกว่า
ถ้าต้องเลือกไปดูหนังกับไปดูหนังผีกับ เตเวสแล้วก็ริเบอรี่เลือกไปดูกับเตเวสค่ะเพราะว่าแบบน่ากลัวดีอะหันไปมองข้างๆก็อ้าวผีเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
จะเลือกไปดูหนังผีกับเตเตเวสเพราะว่าผมเขาน่ากลัวค่ะเขาดูแบบผมน่ากลัวอะไรอย่างเงี้ยถ้าสมมติไปกับหนังผีก็น่าจะดูแบบเข้ากันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ถ้าต้องเลือกไปดูหนังผีนะคะของนักฟุตบอลสองคนกับระหว่างเตเวสกับมิเบลลี่นะคะก็จะเลือกเตเวสค่ะชอบทรงผมเขาอะค่ะมันดูน่ากลัวดีถ้าแบบดูแล้วเราตกใจเขาตกใจไปด้วยมันก็จะยิ่งแบบสยองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ถ้าต้องเลือกไปดูหนังผีขอเลือกไปดูกับเตเวสค่ะเพราะว่าหน้าเขาอินกับหนังผีนี่ค่ะ คงจะได้อรรถรสมากกว่าค่ะ
หนูว่าหน้าเขาเหมือนผีดี
เลือกเตเวสค่ะเพราะว่าอีกคนนึงเขาดูน่ากลัวกว่า
ถ้าจะต้องเลือกว่าต้องไปดูหนังผีกับสองคนนี้นะคะจะเลือกไปดูกับเตเวสค่ะเพราะว่าอันนี้ก็น่ากลัวน้อยกว่าผีอะค่ะ
เลือกเตเวสค่ะไปดูหนังผีด้วยค่ะเพราะว่าอย่างน้อยก็เคยเป็นเด็กผีแดงมาก่อน
เลือกดูนี่ก่อนพี่ชายกริบเบอรี่เนี่ย หนังผีมันน่ากลัวใช่ป่ะมันต้องมีปิดตาบ้างแหละแต่ไปนั่งดูเขามันต้องได้ความหลอนอีกระดับหนึ่งตรง love scene มันเลยอะในหนัง
ดูกับกริบเบอรี่ค่ะ อ๋อชอบค่ะชอบโอ้ไม่น่ากลัวเอาไม่ได้อยู่ไอเอสหรออยู่ไหนอะเอานักเอานักบอลเหรอ
ถ้าไปดูหนังผี ขอไม่เลือกใครดีเลยดีกว่าไปดูคนเดียวดีกว่าค่ะเพราะว่าดูคนเดียวก็น่ากลัวแล้ว
และผลสรุปนะครับ ด้วยคะแนนโหวตถึง เจ็ดสิบเก้า คะแนน โอ้โหสาวๆสมัยนี้
โอ้โหวันนี้เราเรียนกันมาทั้งวันเลยครับนักเรียนครับเรียกได้ว่าเหนื่อยมากๆเลยนี่คือคอร์สสุดท้ายแล้ววันนี้คือชั่วโมงสุดท้ายแล้วเกี่ยวกับเรื่องของทฤษฎีฟุตบอลนะครับเหนื่อยกันไหมครับ อ่าเหนื่อยครูก็เหนื่อยครับแต่ว่าสุดท้ายแล้วจบแล้วล่ะใกล้ๆแล้วนะอ่านี่ครับ ใบเหลืองครับนี่นะฮะในเกมฟุตบอลเนี่ยเวลากรรมการให้ใบเหลืองนักเตะเนี่ยแสดงว่าเตือน เราสามารถทำผิดได้สองครั้งนะครับในเกมนะครับถ้ารับใบเหลืองสองใบ จะกลายเป็น นี่ อันแน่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 คิดว่าจะเล่นมุกใช่ไหมไม่ใช่ทหารไม่เล่นมุกครูซีเรียสถ้าได้ใบใบแดงปุ๊บคือไล่ออกจากสนาม เฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยวค่าเรียนเฮ้ยโอ้โหแล้วใครจะจ่ายค่าเรียนเนี่ย ทำไมเด็กสมัยนี้โกงกันอย่างเงี้ยเอ้าตัว จะมาจ่ายค่าเรียนเหรอ
อ๋อเปล่าครับครูผมลืมใบ
เฮ้ย เอ้า ใครจ่ายอ่ะ สอนมาทั้งวันอ่ะ ทำไมเด็กสมัยนี้มันขี้โกงอย่างงี้ จะฟ้องฟีฟ่า จะบอกฟีฟ่า โอ้โหครับเป็นไงครับน้องแคทวันนี้ครับเรียกได้ว่าทฤษฎีฟุตบอลที่พี่พระกุ้งสอนมานี่ คนไหนที่ดูวันนี้ครับรับประกันว่าเติบโตขึ้นเป็นนักบอลที่เก่งอย่างแน่นอน ทฤษฎีสุดยอดทั้งนั้น
แน่นปึ้กมาก
โอ้แน่นมากแต่ว่าเวลาหมดอีกแล้ว
ค่ะ
ไม่อยากจากไปเลยครับคุณผู้ชมครับโอ้โหแต่แน่นอนนะครับก็ไม่เป็นไรครับก็กลับมาเจอกันใหม่นะจ๊ะทาง
สปอร์ตหนึ่งค่ะ
ทุกวัน
เสาร์ค่ะ
กี่โมง
ห้าโมงเย็นค่ะ
แน่นอนครับกับรายการยูโร่ป่วนกวนสนาม เออแต่ว่าแคทกลับไงจ๊ะรถพี่ว่างพอดีเลย ไปกับพี่ดีกว่าป่ะ
แคทกลับบ้านพี่สตาร์ทมอไซค์รอนานแล้วต้องไปขับวินต่อยืนคุยกับกูนี่อยู่ได้
อ้าว เฮ้ย ทีมงานฝากบอกเลยนะฮะทีหลังมีแฟนแล้วไม่ต้องเอามา เสียหมดเลยอะแล้วเป็นแฟนแบบคนในอีกอะ อ้าวดูดิโอ้โหทะเลาะกันอีกเฮ้ยเดี๋ยวเพื่อนอะไรเนี่ย นี่ไม่คิดเลยจะโหได้อย่างนี้เลยเหรอ ถามไปด้วยทำไงโอ้โหสุดยอดเลยอะ หน้าตาไม่น่าได้แบบนี้เลย